เอาเหรอครับผมวันนี้ผมจะมาพาเล่นเกมเอ่อแปลกๆกันนะ เออนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสี่สิบเก้านาที อืม เอออ๋อ นี่ เกมในแปลกๆ อืม อะไรวะ ลืมแล้ววิธีเล่น เออเดี๋ยวนะอ๋อ ย้อนกลับเพลง เลือกเพลงอะไรดีอะ อืม นี่ไป เดี๋ยวนะ ดูก่อน หนึ่งสองสามเปลี่ยนหน้า โอเค เกมมิกุอะไรไม่รู้ มันอยู่ใน เฮ้ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเล่นกันไปเพลินๆนะ ตอนนี้ไม่อยากพูดดังเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาพากันออกมาด่า อืม เป็นรูปภาพ เอารูปภาพ อืม ปุ๊บ อ๋อ background ได้ด้วย เออว่ะ เพิ่งรู้ อิช นี่ background background อืม แต่ง background ได้ด้วย อืม เอารูปไหนดี อืม ไม่ อันนี้ก็เกินไป นี่ไหม อืม ไม่แนว เอ่อ อะไรดี แอล แอล ไม่เอา อืม เฮ้ย มาไม่โกมาเดิมดีละ ไป เลือกเพลงกัน อืม เพลง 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 เอาเลือกแล้วนี่หว่า ภาษาพูด ไออิช อิช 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 อ๋อ โอเค อ่า เราเริ่มกันเลยนะ เริ่มเพลินๆนะ อืม ไป อือหือ นะ อ่า คงดูอย่าลืมโยกหัวตามครับ อือหือ เอากำผัด อืม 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 แล้วเออเออ แล้วเราจะ save ไปไงวะ อ๋อ save ไปเนี่ย save ฮะ save รูปเหรอ save รูปหรือ save อะไรอ่ะ ไหนดูดิ รูปเหรอฮะอะไร ฮะ อะไร โหลด ปั๊บ ฮะ อะไรวะ ก็คือแล้ว save เพื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บโหลดมา โอเคเจออ่ะ ไปเออโหลด ฮะ ยังไม่ได้เลย ลูกโหลดอะไร เพื่ออะไร อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวกูถ่ายเปล่าวะไหนดูดิ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวนะ My music music เฮ้ย ออนนี่แล้วกัน นี่ไว้ นี่อะไรเนี่ย เพลงอะไรด้วย
All I need a flower in life to be angel. Maybe for more, I gotta know the光。I can't afford my destiny. Gotta find a day to tear because the world to know the secret to the paradise. I gotta feel a rest of me. Don't need a face for fear. I play the melody, like silent cry for me. So bright I see in the sky, you fade away. Why can't I feel it ever? This let me freak out. All I need is a flower in life is to be angel. Nothing forever, you live the feeling time. Nobody will I need to see for the angel.
เหนื่อย <laughs> เออ อ่ะเอาเดี๋ยวลองอัดดิวิชได้เป็นไงวะ อืม อ่ะเปิดเพลง
Maybe for more, I gotta know the
อืม เดี๋ยวลอง save ใหม่ดิ save ไป อะไรเนี่ย โอ้ยังไงงงวิธีเล่นจริงอืมปุ๊บปุ๊บ save โอเค อ่ะ อืม save ตรงนี้นี่ว่ะ อืมนึกว่า save อะไรเธอทางอะไร ปึ๊บ รีดี้ เอา โอเค งงแล้ว save เพื่ออะไรไม่เข้าใจชีวิต โอ้ เอาเป็นว่าเอาไปเล่นๆกันได้แล้วกันนะโอเคนะอืม โอ้ยง่วง ไปแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคอือหือหกนาทีเจ็ดนาทีช่างเถอะไปแล้วบายเหนื่อย เออ